สัพพัง ชิตังเม ภาละเดชะจอมไตร นบธรรมกายใส สถิตในนฤพาน อสงไขยหลายล้านโกฏิ รังสีโชตนาการ เชื่อมกายพุทธญาณ กลั่นแก้โลกพ้นโศกตรง กายธรรมงดงามนัก วาระลักษโนดม สารภาสง่าสม มหาบุรุษทั้งกายา เกศบัวตูมใสเด่น กายดังเช่นเพชรโสภา รู้แจ้งทั้งโลกา สถิตอยู่ทุกผู้คน กลางกายณฐานเจ็ด ทางสำเร็จอริยผล หยุดใจในบัดดล กลางกมลละไมละมุน กายธรรมผุดเป็นสาย แผ่ขยายพระพุทธคุณ อู่แห่งทะเลบุญ ยากจะหาได้เปรียบปาน กายธรรมเป็นธรรมขันธ์ มีแปรผันนิรันดร์กาล เป็นอัตตาแล่นสราญ ที่ระล กและพึ่งพา รวม 84,000 ธรรมขันธ์อภิญญา จารณะ พร้อมวิชชา ปฏิสัมภิทาญาณ สมบัติ พระจักรพรรดิ ไม่ถ้วนรัตน์มหาศาล มณีทิพย์ ท่วมพิมาน แดนสราญของเทวา เมื่อเทียบ ธรรมรส สุขทั้งหมดสามโลกา ดังธุลี ในนาคา บ่ปานเทียมพระธรรมกาย ด้วยเดชะสรรเสริญ สู่เจริญมิเสื่อมคลาย ขอพรพระธรรมกาย แผ่ขยายกลางใจชน รู้แจ้งวิชชาเลิศ ให้ประเสริฐด้วยมรรคผล ทิพย์ธรรม ทั่วแดนดล ตามป้องปก ดังแก้วตา โลกิยา อริยทรัพย์ คณานับ ทุกชีวา ติดกลางดวงธรรมา ประสบสุข ทุกการกาล เปี่ยมด้วย บุญญาฤทธิ์ พลันพิชิต พญามาร เป็นสมุน เชตรหัน บรรลุถึงที่สุดธรรม
หลับตา เบาเบา พอสบายสบาย หลับตา เบาเบา พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรา ตั้งแต่เปลือกตา ใบหน้า ศีรษะ ลำคอ แขนทั้งสองถึงปลายนิ้วมือ ให้ผ่อนคลายให้หมด ลำตัวขาทั้งสอง ถึงปลายนิ้วเท้านะจ๊ะ ให้ผ่อนคลาย ทำตัวของเราให้สบายสบาย ให้ผ่อนคลายทั้งหมด จะต้องสบายตั้งแต่ก่อนนั่งกำลังนั่ง และหลังจากที่นั่งแล้วนะจ๊ะ ต้องสบาย ตลอดเวลาเลย สำคัญมากก็ต้องเปลือกตาตรงนี้ ถ้าทำตรงนี้เป็น มันก็จะผ่อนคลายทั้งเนื้อทั้งตัว แล้วก็ ตัดใจจากทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของ ให้คลายความผูกพันทั้งหมดเลย ดินอากาศฟ้าสิ่งแวดล้อม ต้องตัดใจให้หมด ไม่ให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านั้น มากกว่า การรวมใจมาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7นะจ๊ะ ชีวิตในแต่ละวันมันก็ผ่านไปเร็ว เดี๋ยววันเดี๋ยวคืน เดี๋ยวก็จะหมดเวลาของชีวิตแล้ว ไม่ว่าจะอยู่ในวัยไหน จะปฐมวัย มัชฌิมวัยหรือปัจฉิมวัย เป็นเด็กเป็นวัยรุ่น หนุ่มสาวกลางคนหรือวัยชรา ล้วนแต่ มีเวลา จำกัดด้วยกันทั้งสิ้น แม้อายุไขมนุษย์ เฉลี่ยในยุคนี้ได้75 ปี แต่ผู้ที่ อยู่ไม่ถึง75 ปีก็มีทุกเพศทุกวัย ทุกเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ นี่คือความจริงของชีวิต ที่เราจะต้องคิด เพื่อที่จะได้ไม่คิดฟุ้งซ่านไปในเรื่องอื่น ใจจะได้คลายความผูกพัน แล้วก็จะ มารวมอยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7อย่างง่ายๆ ถ้าเราให้ความสำคัญกับศูนย์กลางกาย ฐานที่7ให้มากๆ ศูนย์กลางกายค่ะฐานที่7ก็จะ ตอบแทนกลับคืนมา มากกว่าที่ เราให้ อย่างจะนับจะประมาณไม่ได้เลย เราจะไม่มีวันรู้จักว่าความสุขที่แท้จริงเป็นอย่างไร ถ้าใจเราไม่หยุดไม่นิ่ง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ใจหยุดนิ่งๆนี่แหละ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7 จะให้ ความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ คือความพึงพอใจอันสูงสุด จนเราไม่มีความปรารถนา ที่อยากจะได้สิ่งใด จะเป็นอยู่ได้ด้วย ตัวของเราเอง ไม่เหงาไม่เศร้าสร้อย จะหยุดนิ่งได้ แล้วเราก็จะรู้ว่าสิ่งที่เราต้องการในชีวิตที่แท้จริงนี่ มีเพียงไม่กี่อย่าง มีแค่ปัจจัยสี่เท่านั้นแหละ ที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ เพื่อแสวงหาความสุขที่แท้จริง แสวงหา ทางหลุดพ้น จากความทุกข์ทรมานของชีวิต เพราะนั้นต้องหมั่นให้ความสำคัญ กับการฝึกใจให้หยุดนิ่งๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7นะจ๊ะ อย่าไปคำนึงถึงว่า เราจะต้องเห็นหรือไม่เห็นอะไร ให้ความสำคัญกับการฝึก ใจให้หยุดนิ่งๆ นุ่มๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้ เราต้องจับหลักให้ได้ว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จ แปลว่า ต้องให้ความสำคัญกับ ใจ หยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ส่วนการเห็นนั่นน่ะ เมื่อใจหยุดนิ่งแล้วมันก็จะเห็นเองแหละ เพราะสิ่งที่เราจะเห็นนั้นน่ะ มีอยู่แล้ว ในตัวของเรา ต่างแต่ว่าต้อง มีความละเอียดเท่ากับสิ่งที่มีอยู่ ใจต้องละเอียด เราต้องเอาใจใส่ ไอ้ความสำคัญกับตรงนี้ให้มากๆให้หยุดให้นิ่ง โดยเราจะเริ่มต้นจาก การวางใจเฉยๆหรือนึกถึงบริกรรมนิมิต ดังที่ได้แนะนำเมื่อเช้านี้นะ อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ จะไม่นึกเป็นภาพ อยากวางใจหยุดนิ่งเฉยๆก็ได้ ถ้าเรามั่นใจว่าใจจะไม่ฟุ้ง หรือจะนึกเป็นภาพ เพื่อให้มีที่ยึดที่เกาะของใจ ให้อยู่ในกลางกายก็ได้ แต่การนึกเป็นภาพนั้นต้องนึกให้เป็น นึกสบายๆธรรมดาธรรมดา ก็ต้องยอมรับว่า ถ้าเราไม่ นึกบ่อยๆมันก็ไม่ค่อยจะชัด และการเห็นด้วยใจนั้นมันจะ แตกต่างจากเห็นด้วยตาเนื้อ ที่ลืมตาปุ๊บก็เห็นปั๊บ แต่ภาพทางใจมันจะค่อยๆชัดเจนขึ้น ถ้าเรามีอารมณ์ดี อารมณ์เดียวอารมณ์สบาย มันก็ง่าย ต่อการนึกถึงภาพ ดวงใสๆหรือเพชรสักเม็ดหนึ่ง รูปร่างยังไงก็ได้ ขนาดไหนก็ได้อย่างนั้นไปก่อน หรือจะนึกเป็นองค์พระที่เรา สวดมนต์กราบไหว้บูชานึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ได้ ให้เราจับหลักให้ได้ ว่าใจเนี่ยจะต้อง มาหยุดอยู่ในกลางกาย กลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือ จากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ หรือจะไม่ง่ายมาอยู่ในกลางท้อง เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆแล้วเดี๋ยวมันก็จะถูกส่วนเอง เวลาถูกส่วนนี่มันจะมีความรู้สึกเหมือนเรา นึกเหมือนไม่ได้นึก คือใจมันจะอยากอยู่ ตรงกลางกายเองนะ มันจะนุ่มๆเบาๆอยู่ตรงเนี้ย แล้วเดี๋ยวอาการขยายมันจะเกิดขึ้น อาการไร้ตัวตนมันก็จะ เกิดขึ้น หรืออาการเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน ก็จะเกิดขึ้น และตอนนี้เราจะ เริ่มรู้สึก มีความสนุกกับการทำสมาธิ แม้ความสุขมันจะยังไม่เกิดขึ้น แต่มันก็มีสัญญาณดีๆนะ ที่จะบ่งบอกว่า เรา จะคว้าธงชัย เนี่ยเราก็หยุดนิ่งอย่างนี้เรื่อยไป ว่ามันเคลื่อนเข้าไปสู่ภายในแล้ว เราก็ยังนิ่ง วางใจไปกลางๆเฉยๆกับทุกสิ่ง ที่จะผุดผ่านมา ทำเฉยๆเนี่ย เหมือนผู้เจนโลก ที่มองเห็นว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เป็นของธรรมดา ไม่หวือหวาไม่ตื่นเต้นอะไร แล้วก็พยายามจับจุดตรงนี้ให้ได้ ว่าเราวางใจอย่างไร รักษาอารมณ์อย่างไร จึง ทำอย่างนี้ได้ ก็ค่อยๆหมั่นสังเกตไป วันละเล็กวันละน้อยนะ ค่อยๆสะสมประสบการณ์ภายใน ตั้งแต่มัน นิ่งมากหรือนิ่งมั่ง หรือนิ่งๆจริงๆค่อยๆสะสมประสบการณ์ไป แล้วก็หมั่นสังเกตเวลาเราเลิกนั่งแล้ว ว่าเราทำอย่างไรวันนี้ จึงรู้สึกได้อารมณ์ดีๆแม้ยังไม่เห็นอะไรก็ตาม รู้สึกว่าเวลาเนี่ยมันหมดไปเร็ว นั่นก็แปลว่าเราทำถูกหลัก วิชาแล้วแหละถูกวิธีแล้ว ก็ให้มันทำบ่อยๆ ซ้ำๆต้องค่อยๆฝึกฝนให้สม่ำเสมอ สติสบายสม่ำเสมอ สังเกต สมัครใจนั่ง ในทุกอริยบทเราฝึกไปเรื่อยๆนั่งนอนยืนเดินก็ฝึกกันไป นี่เป็นงานที่แท้จริงของเรานะจ๊ะ และของมวลมนุษยชาติทั้งหลาย เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่า เราไม่นึกนิมิต เราก็ต้องปรับร่างกายเปลือกตา ใจเนี่ยให้พอดีพอดีแล้วอย่าใจร้อนว่าเราต้องได้เร็วๆเห็นเร็วๆเป็นเร็วๆ ถ้าใครนึกถึงนิมิตก็ นึกในระดับที่ไม่เครียดไม่ตึงไม่เกร็ง สบาย มันชัดไม่ชัดท่านอย่าไปคำนึงถึง ชัดหรือไม่ชัดก็ไม่เห็นจะเป็นไร ไอ้ใจนิ่งๆนุ่มๆสบาย เอาเวลาที่เหลืออยู่ในฝึกฝนใจกันไปนะจ๊ะ
ในยามค่ำคืนอันเป็นสิรินี้ ช่างเป็นค่ำคืนทรงคุณค่า อันช่วงวันเวลาที่ผ่านมาล้วนเป็นไปเพื่อการสร้างบารมี น่าปลื้มปิติที่ลูกๆทั้งหลาย ได้ดำเนินตามเยี่ยงอย่างบัณฑิตในกาลก่อน เพื่อสั่งสมสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตตนเอง วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้ลูกๆทุกคน ได้ทำในสิ่งที่บุคคลทั้งหลายในโลกยากจะกระทำได้ ดังนั้น ก่อนจะเอนกายพักผ่อน หลวงพ่อขอให้ลูกๆทุกคน น้อมรำลึกนึกถึงภาพอันน่าปลื้มใจ พร้อมกับทบทวนว่า วันนี้ที่ผ่านมา และวันพรุ่งนี้ ที่กำลังจะมาถึง เราได้เพิ่มพูนคุณธรรมให้เกิดขึ้นในตัวของเรามากมายเพียงใด เรามีความอดทนกอบด้วยจิตเมตตาและให้อภัยมากขึ้นเพียงใด เพราะภาพอันงดงามแห่งการสร้างความดี ที่ยากเกินกว่าคำบรรยายนี้ ล้วนเป็นบุญที่ทรงคุณค่าและมีพลานิสงส์อันยิ่งใหญ่ ที่เกิดขึ้นแก่ตนเองและโลก ให้นึกน้อมอาราธนาบุญกุศลทั้งหลาย มาประมวลรวมกัน กลายเป็นดวงบุญอันสว่างโพลง ปรากฏณศูนย์กลางกาย เปล่งรัศมีแห่งความบริสุทธิ์ ยังความเย็นกายเย็นใจ แผ่ขยายออกไป ไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณ ขอให้อานุภาพแห่งบุญกุศล กอบด้วยความเมตตาปรารถนาดี จงแผ่ไปยังบรรพบุรุษ ปิยชนทั้งหลาย แม้จะล่วงลับไปแล้ว หรือจะเป็นมารดาบิดา ญาติสนิทมิตรสหายที่ยังมีชีวิตอยู่ ตลอดจนมวลมนุษยชาติชาวโลก ให้มีแต่ความสุข มีความแช่มชื่นผ่องใส มีความหวังกำลังใจ ให้พ้นจากอุปสรรคและทุกโศกโรคภัย แม้จะเป็นบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งเหล่าสังเสทชะ ชลาภุชะ อัณฑชะ และโอปปาติกะ ต่างถือปฏิสนธิเกิดมา ล้วนเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ให้โลกและสรรพสัตว์ทั้งหลายจงเป็นโลกแก้ว เป็นโลกแห่งสันติสุขที่แท้จริง ลูกๆทั้งหลาย หลับพักผ่อนให้สบายนะจ๊ะ พรุ่งนี้ เราจะตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่น เพื่อเราจะได้สร้างบารมีกันต่อไป ด้วยพลานิสงส์แห่งการสั่งสมเมตตาบารมีนี้ จะส่งผลดลบันดาลให้ลูกๆทุกคน มีจิตอันบริสุทธิ์ผ่องใส มีองค์พระธรรมกาย สถิตอยู่ณศูนย์กลางกาย คอยปกป้องคุ้มครองรักษา ให้ประสบแต่ความสุข และความสำเร็จสมปรารถนา ในกุศลเจตนา ไปตลอดกาลนาน สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจเตเชนรักขังปันธามิสัพพโส เตทลัทธาสุขิตาวิลุณหาพุทธศาสเน โรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต
สาธุ